มาอย่างนี้ทีนี้ เมื่อเราทำงานเพื่ออะไรสักอย่าง โอ ที เราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราจะเน้นที่ลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะลูกนะ ภาพพ่อศักดิ์ได้ไปแล้วนะที่พ่อศักดิ์ถ่ายศอกดำๆเลย แม้กระทั่งหมัด เวลาเข้าเต็มๆเนี่ย ได้ทุกคนนะแม้กระทั่งนักมวย สองบาทสามบาทก็เอา แล้วทีนี้ เราทำงานอยู่ที่บ้าน การเราไปทำงานที่ใดที่หนึ่งทำ โอ ที ถ้าเรามีสมุดเบอร์สองลูก เข้าใจไหมเปล่าแล้วลงให้เป็นหลักเป็นแหล่งอย่าไปลงมั่วมันพ่อศักดิ์แต่ก่อนไม่ได้ พวกเองอยู่ที่บ้านน่ะ นี่คือ อะไร จำได้ไหมนี่คืออะไร ทำงานอยู่ที่บ้านนั่งคิด สมมติว่าเพิ่นส่งมาโจทย์มาให้เราเนี่ย ก็คือคนไทยสกลนครเราเนี่ย เข้าใจไหมอ่า แต่บางทีเราก็คิดไม่ออกใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาใช่ไหมล่ะอ่าจำไว้ นะจำไว้นะ โอ ที เราทำงานหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทเพิ่นให้ไหมบางทีเพิ่นให้กับไม่ให้ใช่ไหมอ่า เราก็จดไว้ ไล่ดูดีๆเออแล้วทีนี้เราก็ไปเอา เอาที่ทหารไทยนั่นแหละ ที่ทหารไทยแล้วก็วกไปตรงจุดใดจุดหนึ่งของสกลนคร จำได้ไหมจำได้นะพ่อศักดิ์ใส่สายกาวไว้เพื่อที่จะดักฟังทุกคนในโลกนี้นั่นแหละ แม้กระทั่งความคิดลูก ทุกคนนั่นแหละพ่อศักดิ์ใส่ไว้ แม้กระทั่งความคิดมึงจะมาบอกว่ามึงจะมาฆ่ากูให้มึงคิดดีๆก่อน มึงฆ่าเขา ลูกเมียเขาจะอยู่ยังไง ใช่ไหม เอาดีนะอุเทนพรหมจารีนะแล้วก็ส่วนที่เหลือ นะ เวลาคุยเราต้องถอดยศออกก่อนนะ อ่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอ่านั่นแหละ อย่าโยนกันไปอย่าโยนกันมาด้วยอ่ารับสารภาพมาซะอ่าไม่มีใครว่าหรอกอ่า แต่ละคนนะอ่า เข้าใจหรือเปล่านะ หรือแม้กระทั่งใครที่ชื่อชอบยัดเยียดมาบอกว่า พ่อผมเป็นพระมหากษัตริย์พ่อผมไม่เคยคุยให้ฟังสักทีมีแต่คุย วันที่ผมไปนอนอยู่กับไอ้น้อยขาโขงดูดีนะ วันนั้นเป็นวันที่ก่อรัฐประหารนั่นนะ อ่าอยู่ที่อุดรธานีครับครับเดี๋ยวท่านจะได้ดูครับครับเรื่องจริงนั่นน่ะ นอนอยู่กับอีน้อยขาโขงก่อรัฐประหารอยู่ที่กรุงเทพนั่นน่ะ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับอนุมัติทันทีครับครับ